สวัสดีครับจากแทรกเตอร์นัดนะครับสาขาอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของสาขานี้นะครับเป็นวันที่ 12 นะครับสิงหาคม 2565 นะครับวันนี้นะครับเปิดร้านใหม่เปิดสาขาใหม่ครับวันนี้นัดมีรถนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับมาแนะนำนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็น 50 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับรถนะครับจอดอยู่ที่ เส้นถนนนะครับ กุชินารายณ์นะครับอำเภอกุชินารายณ์สมเด็จนะครับ เส้นขาออกนะครับจากอำเภอสมเด็จนะครับ4เลนแบบนี้เลยนะครับเป็นสาขา2นะครับของณัฐแทรกเตอร์นะครับรถจอดอยู่ที่นี่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับต้องการรถนะครับมือ2นะครับสภาพสวยๆไว้ใช้งานนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L5018 นะครับยางนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเป็นรุ่นล้อขยายนะครับขยายฐานล้อได้นะครับยางหน้ายางหลังใหม่นะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับเปิดสาขาใหม่คันนี้อยู่ที่ราคา 500,000 บาทนะครับ 500,000 บาทนะครับใช้งานนะครับอยู่ที่ 1,600 ชั่วโมงนะครับพร้อมกับชุดใบดันดินใหม่นะครับจากค่ายนาซาใส่หน้ากากใส่ข้อลั่นทุ่งให้เรียบร้อยนะครับรถเช็คสภาพทำสีใหม่รอบคันวันนี้นะครับช่างน้อยจะทดสอบระบบการทำงานให้กับ FC ได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับเครื่องยนต์เป็นขนาด 4 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ8 เกียร์ถอยนะครับ ระบบไฮดรอลิกครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ power หางครับ ยางเป็นของดันลอปนะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ ดูท้ายนะครับ ท้ายสวยปั่นท้ายหน่อยข้างน้อย โอเคนะครับระบบไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์นะครับรังเครื่องมือต่างๆนะครับครบ นะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ 1,607 ชั่วโมงนะครับรังเครื่องมือครบครับเบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างน้อยทดสอบระบบนะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับเราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่รถไม่ต้องจอดนิ่งนะครับ ก็กำลังจัดร้านใหม่ครับเปิดสาขาใหม่ท่านใดที่สนใจนะครับรถจอดอยู่ที่สาขานะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยกล้อครับ ตัวนี้เช็คนะครับจุดรั่วซึมต่างๆเช็คลูกหมากนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งระบบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเดิมนะครับไม่เคยรื้อนะครับไม่เคยแกะไม่เคยตัดท่อนนะครับ เปิด ดูนะครับความหลวมของเครื่องยนต์ครับ เครื่องแน่นๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับเครื่องยนต์เป็นขนาด4สูบ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะเปิดช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับเป็นของแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมมากๆนะครับ